สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวมันบรรเจิดอีกครั้งครับผมนะ วันนี้จะมา ฉีดใบของบอนสีกัน เพื่อนๆจำน้ำสีฟ้าๆที่ผมเคยพูดได้ไหมครับ ที่เคยบอกว่าน้ำสีฟ้าๆเนี่ยเราเป็นน้ำหวานปกตินะน้ำหวานปกติที่เรากินกันนี่แหละน้ำอัดลมหรือว่าน้ำอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีฟ้าเนาะสีอะไรก็ได้สีเขียวสีส้มสีแดงก็แล้วแต่ที่เรามีอยู่ครับผมนะ ดูฮาวายบัวฮาวาย น้ำเหลือจาก ที่เคยใช้ทำเหล้าปั่นบัวฮาวายที่เป็นขวดเนี่ยเดี๋ยวเราเทไปเลยนะครับเทไปเลย เทไปประมาณสัก2 ฝา 2 ฝาต่อน้ำ2 ลิตรนะนี่ก็คือน้ำ2 ลิตร 1 ลิตรต่อ1ฝาพวกนี้ นี่คือบอนสีจำชื่อไม่ได้ ขี้เกียจจำแล้ว จดไว้อยู่แต่ว่าน่าจะเจ้ากรุงเดนมาร์กนะ3 ใบครับ ตอนนี้ทางร้านผมขายอยู่150 บาท ปรับหัวให้กระจายนะ แล้วฉีดไปเลยครับฉีดไปที่ใบนะ ฉีดไป ฉีดบางๆพอ ฉีดไปเลยครับ หลังใบด้วยนะ ฉีดให้ทั่วเลยหลังใบแล้วก็ที่โคนไม่ต้องที่ก้านด้วย หลังจากเราฉีดแล้วนะครับผมนะเราก็เอาไปไว้ที่ร่มก่อนเพราะเราอย่ามาไว้ที่แดดแล้วก็ที่โดนแดดเนาะเพราะถ้าเราไว้ที่แดดเนี่ยใบจะไหม้ เรานึกถึงว่าหยดน้ำก็คือแว่นขยายดีๆนี่เองนะครับมันก็จะรวมแดดลงมาสู่ใบพอลงรวมแดดลงมาสู่ใบแล้วใบจะเน่าได้แล้วก็ใบจะอ่อนเราวางไว้ก่อนเลยวางไว้ที่ร่มๆเนาะ เราก็ยกเลยยกมาวางที่ร่มๆที่ไหนก็ได้ที่ร่มๆอย่าเพิ่งให้โดนแดดก่อนเพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งฉีดใบก็เปียกอยู่ให้ใบเขาแห้งสักพักหนึ่งพอใบเขาแห้งเราก็ยกไปวางที่แดดได้เลยครับผมแต่ว่าต้องดูเวลาด้วยนะตอนเที่ยงๆเนี่ยเราต้องวางที่แดดอ่อนๆอย่าไปวางแดดกลางแจ้งครับผม บ๊ายบาย นี่เราต้องเตือนก่อนนะครับ ก็มาเตือนอย่างหนึ่งเวลา ถ้าหลัง 10 โมงแล้ว 10 โมงเช้าเนี่ยแดดมันจะแรงเราห้ามเอาไปน้ำฉีดที่ใบหรือว่าเราเอาปุ๋ยหรือว่าอะไรก็ได้ที่เป็นสาร เร่งห้ามฉีดที่ใบอย่างนี้เด็ดขาดหรือว่าถ้าเราฉีดให้เราไว้ที่ร่มครับผมนะอย่ามาวางให้โดนแดดนะฉีดไปเลย ถ้าเราจะฉีดนะฉีดเราวางไว้ที่ร่มแต่ว่าถ้าฉีดเราวางไว้ที่แดดไม่ได้นะครับผมคือพูดง่ายๆต้นไม้ต้องยกได้ครับ